คลิปนี้สิพามากินเครปเค้กครีมนมราดซอสด้วยสตรอเบอรี่กล่องนี้39 บาทจ้า เด็ดมาจากเซเว่นเหมือนเดิม เดี๋ยวมาแกะชิมกันเลยเนาะจ้า เอ้ยแค่ซื้อนี่ก็แบบเอ้ยน่ากินแหละเนาะเครปเค้กครีมนมสด ราดซอสสตรอเบอรี่จ้า ราคาก็น่ารัก โอ้หอมจ้า นี่ อันนี้เป็นซอสสตรอเบอรี่เนาะจ้าเพิ่นให้ราดลงกับแบบเครปอ่ะ โอ้โหหอมสตรอเบอรี่จ้า ซอสสตรอเบอรี่ เดี๋ยวเราจะราดเลยนะ น้ำลายไหลยังไม่ได้กินจ้าน้ำลายไหลเลยนี่ราดเลย เนาะน่าจะราดอย่างนี้แล้วนะ เดี๋ยวสิราดหมดเลยเนาะจ้าแบบว่ากินช่ำๆไปเลย บ่ต้องฉีกแบบว่าไอ้ที่ครอบพลาสติกมากเลยเนาะจ้าเพราะว่าเค้กมันจะได้แบบเป็นรูปทรงอยู่โต โอ้ หอมสตรอเบอรี่จ้าหอมซอสสตรอเบอรี่นี่ โอ้39 บาทกินกับชากาแฟโอ้โหคงจะฟินเนาะจ้าแต่ไม่ได้เตรียมชากาแฟมากินเนาะ กินแล้วนะ โอ้ นี่จ้า เป็นเค้กเป็นแบบเครปหลายชั้นอะนะ แบบว่า เนื้อครีมเค้กอะจ้ะแบบละลายในปากแบบโอ้โหแบบ แซ่บตั้งแต่คำแรกที่กินเลยจ้ะ แต่ซอสมันแบบว่าไหลมาเนาะ ซอสก็จะมีความแบบว่าหอมๆหวานๆเปรี้ยวๆของรสสตรอเบอรี่เนาะจ้ะ เค้กกับแบบว่านุ่มๆละลายในปาก แบบซอสสตรอเบอรี่เนาะ อันนี้มันเริ่มรุดแล้วจ้ะเขาก็จะ เขาหลอกออกกันเลยจ้ะ 1 2 3อุ้ยน่าซอสสตรอเบอรี่แบบช่ำๆ ซอสสตรอเบอรี่แบบ แค่ตัวซอสก็แซ่บแล้วจ้ะแบบว่า หวานกำลังดีแล้วก็เปรี้ยวน้อยๆไม่หวานมากอะไรเงี้ย ครีมนมสดกะ หวานกำลังดีจ้ะ หอมนุ่มน้ำอ่ะ เอาคะแนนเต็มไปเลย แช่เย็นๆเนาะจ้ะเพื่อนๆ แช่เย็นมากินเลยจ้ะเนี่ยตอนนี้ แซ่บเลยอ่ะ กินแบบเย็นๆอ่ะ เอาไปพอคลิปหน้าแล้วจ้ะบ๊ายบาย ขอบคุณเจ้าไว้พรจ้า